ได้รับคำทักทายที่รุนแรง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอวดหน้าใหม่ หลังฉีดปากทรงยอดฮิตแต่โดนทักแรงแบบเก่าสวยกว่าเจ้าตัวไม่ทนขอฟาดกลับลั่นเก็บไว้ในใจก็พอ เพิ่งหายป่วยหมาดๆสำหรับนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่เจ้าตัวก็ไม่ขอหยุดสวยพอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็เข้าคลินิกไปเสริมสวยฉีดปากทรงยอดฮิต ล่าสุด 23 เมษายน 2567 เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ออกมาอวดโฉมเผยปากทรงใหม่ ที่เพิ่งไปอับมาผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า ออกจากโรงพยาบาลเสร็จไปฉีดปากมาหนึ่งกลุ่มซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าลุคใหม่ สวยปังไม่เบามีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชมว่าสวยฉ่ำเพียบ แต่กลับมีอีกด้านที่คอมเมนต์แรงมองว่าหน้าเดิมปากทรงเดิมของสาวเจนนี่นั้นดูสวย มากกว่างานนี้ทำเอาเจ้าตัวถึงกับไม่ทน จนออกมาคอมเมนต์ฟาดกลับรัวๆว่า คอมเมนต์แบบเดิมสวยกว่าพักก่อนเลยยอเก็บไว้ในใจก็พอค่า5 5 5 5 5 5 5 5 5 5 5และไม่ผิดนะถ้าใครจะคิดว่าแบบเดิมสวยกว่าเพียงแต่ไม่ต้องแสดงออกมาก็พอ มันตัดความมั่นใจให้นุ้ยคิดเอาเองก็พอ5 5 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